นี่คือ iPhone 16 Pro Max นะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ เป็นคลิปแรกที่ผมเพิ่งลงไป ก็แสดงว่าคุณน่าจะเป็นบุคคลที่กำลังจะซื้อ iPhone 16 Pro หรือว่า Pro Max ถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งเคยดูมาก็แสดงว่าเอ้ยคุณยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ 16 16 Plus Pro หรือว่า Pro Max ดีนะครับ เอาเป็นว่าในความเห็นแพรเนี่ย แล้วแต่เลย แล้วแต่ความคุ้มค่าในปีนี้นะ ส่วนตัวจริงๆนะ ต่อให้แพนจะใช้รุ่น 16 Pro หรือว่า Pro Max ก็ตามนะแพนมองว่า 16 กับ 16 Plus อะยังเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุด เพราะปีนี้แบบฟีเจอร์ในรุ่น Pro อะเขาโยนไปให้ในรุ่นธรรมดาเยอะมากนะครับ Camera Control เอยตัวแบตเตอรี่เอยชิปที่แบบโคตรแรงเอยนะครับ หลายๆอย่างมันไปหมดแล้ว เหตุผลที่คุณจะมารุ่น Pro เนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแพนเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่กำลังดูอยู่แล้วหาเหตุผลในการตัดสินใจว่าเฮ้ยซื้อรุ่นไหนดีนะครับแพนมองว่าเฮ้ยมันอยู่ที่หน้าจอ ProMotion Display 120 Hz เลย เพราะว่าส่วนตัวแพนนะแพนก็ซื้อจากเหตุผลนั้นนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันลื่นสบายตานะครับแพนชอบมาก แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่แพนอะใช้รุ่น Pro Max ไม่เคยใช้ Pro Max มาก่อนเลย เพราะว่าใช้ 12 13 14 Pro 15 Pro มาตลอดนะครับ ครั้งนี้ก็คือ Pro Max แล้ว แต่ว่ามันรีวิวได้ง่ายไง เพราะว่าความต่างอ่ะมันเหมือน Plus กับรุ่นธรรมดานั่นแหละ ก็คือเรื่องของแบต เรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ แต่ว่าในปีนี้ที่อยากจะเห็นไปพร้อมทุกคนน่ะคือ 2 เรื่องแหละ Camera Control เนี่ยแพน test ในตัว iPhone 16 Plus ไปแล้ว แต่ว่าเรื่องของขอบจอที่บางลงอ่ะ เฮ้ย มันบางลงขนาดนั้นจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวมา unbox ไปพร้อมกันนะครับหน้าตากล่องก็น่าจะคล้ายปีที่แล้วนะครับ ก็คือสีตามกล่องนะครับ แล้วก็เรามาแกะกันนะฮะ กล่องกระดาษของ Apple ก็แกะแล้วแบบสบายอ่ะ ไม่ต้องมีคัตเตอร์อะไรให้ยุ่งยากนะครับ นี่เป็นเลือกสีเป็นสีไทเทเนียมทะเลทรายนะครับ Desert Titanium นะครับ Desert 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 เอาเป็นว่าไทเทเนียมทะเลทรายแล้วกันเนอะก็สีสวยนะ เอาจริงๆก็จะบอกว่าแอบคล้าย rose gold ไหม แต่มันเป็น rose gold ที่ mute กว่า ก็คือมันไม่ได้แบบอมชมพูอมแดงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ มันก็คล้ายๆทองนะ จะเรียกว่าสีโกลเนี่ยก็ได้นะ ถือว่าสวยนะครับ สวยเลย แล้วก็ข้างๆ มีความจะเงาก็ไม่เงา จะด้านก็ไม่ด้าน โอเค คือมันก็ไม่ได้รู้สึกใหญ่มากขนาดนั้น คิดเข้าข้างตัวเองนะครับ คือแพนถือแต่เครื่องเล็กมาตลอด แต่ทุกคนจะสังเกตว่ามือแพนใหญ่นะ คือถ้าเทียบ 2 เครื่อง เห็นปะ2ขนาดอะมันก็ใหญ่กว่ากันเยอะอยู่นะ ในมือก็ถือว่าใหญ่กว่ากันเยอะอยู่ เห็นปะเนี่ย แต่ทีเนี้ยอยากรู้ขอบจอนะครับ อ่ะ ขอบจอแต่ตัวเนี้ยติดฟิล์มอยู่ไง ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดแจ่มขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดยกให้กล้องดูใกล้ๆ จะเห็นขอบจอว่า ต่างน้อยมากนะเอาจริงๆถ้าเกิดมองจากข้างนอกเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยแยกกันระหว่าง iPhone 15 Pro กับ 16 Pro เนี่ยแล้วดูแค่ขอบจอเนี่ยโอ้โหแทบแยกไม่ออก และข้างหลังจะแยกออกไหมก็แยกไม่ออก <laughs> ถ้าเกิดไม่ใช่สีใหม่ถ้าเกิดคุณซื้อ Natural Titanium หรือขาวกับดำอ่ะที่โทนมันต่างกันนิดหน่อยนะ มันก็แยกไม่ออกอยู่ดีนะเดี๋ยวคุณไม่ต้องสงสัยนะตรงนี้มันสีดำเพราะว่าแพนติดฟิล์มกล้องนะครับ ติดฟิล์มของพี่อุ้มนะ Anti Monster นะครับใครสนใจก็ ลองไปจัดกันได้นะครับแล้วก็ ฟิล์ม iPhone ครั้งนี้แพนก็ติดของพี่อุ้มด้วยนะครับมันดีนะเคยลองติดแล้วแบบมันลื่นมือมากนะครับรวมถึงตัวกระจกกล้องด้วยใครแบบเป็นคนแบบทำตกค่อนข้างซุ่มซ่ามหน่อยติดไว้ก็ปลอดภัยดีนะครับจริงๆดูจะไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้พูดแล้วนะเพราะว่าปุ่ม haptic อันเนี้ยก็พูดไปในตัว 16 plus แล้วนะแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับแพนก็จะบอกว่าปุ่มเนี้ยมันเป็นปุ่มที่เวลาที่เรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดหน้ากล้องขึ้นมาแล้วก็เวลาที่เรากดเบาๆนะกดกึกๆให้มันเป็น haptic เนี่ยสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับแล้วก็สามารถซูมได้หรือว่าเปลี่ยนรูรับแสงได้แล้วแต่ว่าเราตั้งไว้ที่โหมดไหนส่วนใหญ่แพนคิดว่าน่าจะใช้ซูมกันเป็นหลักแหละทีนี้สิ่งที่แพน คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะถนัดไหมก็คือเวลาที่เราใช้ กล้องตัวใหญ่เนี่ยก็กดได้อยู่นะก็โอเคก็กดได้อยู่นะครับ set up ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่แพนบอกไปเมื่อกี้เนอะหลายๆคนเนี่ยน่าจะตัดสินใจซื้อจากตัวหน้าจอ 120 Hz ไม่ก็ always on display นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องใช้แล้วคุณรู้สึกว่าฟีเจอร์นั้นมัน happy กับคุณน่ะแพนว่าก็มาซื้อ 16 Pro ไม่ก็ Pro Max แต่คิดว่าปีนี้ ตัวที่ขายดีจะไม่ใช่ Pro กับ Pro Max แต่ว่าจะเป็นตัว ธรรมดา 16 กับ 16 Plus นะครับหลายคนอาจจะถามว่าแล้วตัว 16 Pro กับ Pro Max เนี่ยมีอะไรต่างจากรุ่น 15 หรือว่า 15 Pro บ้างไหมนะครับแล้วควรอัปเกรดไหมนะครับสิ่งที่มันต่างเนี่ยก็คือการถ่ายวิดีโอเนี่ยคุณสามารถถ่ายได้ที่ 4K 120 fps แล้วก็รวมถึง Camera Control ที่ใช้ประโยชน์จากอันนี้ได้ค่อนข้าง ประมาณนึง แล้วก็สามารถใช้กับแอป Third Party ได้นะครับ อย่างตอนนี้ Blackmagic อ่ะรองรับประมาณหนึ่งนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนโฟกัสในการซูม ในการเปลี่ยน exposure ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ อาจจะได้ใช้เดี๋ยวแพนไปลอง test มาแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิป full review อีกทีหนึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องไหนอ่ะยังไงก็ถามไปที่คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ อ๋อ สิ่งที่ใหม่อีกอย่างหนึ่งนอกจากการถ่ายวิดีโอ 4K 120 นะก็เป็นการที่ใน iPhone 16 Pro กับ Pro Max นะครับ ได้ใส่ Studio Microphone 4 ตัวมานะครับทำให้การรับเสียงจากการถ่ายวิดีโอ แล้วก็การอัดเสียง Voice Memo เนี่ยทำได้ดีมากขึ้น แล้วก็ฉลาดมากขึ้น รวมถึงสามารถตัดเสียงรบกวนได้ฉลาดมากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็น Exclusive เฉพาะตัว Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่หลายๆคนอาจจะอยากได้เนี่ยก็คือการที่ชาร์จเร็วแบบ เร็ว มากๆเลยนะครับก็ยังไม่มีมาให้รวมถึงการอัปเกรดกล้องหน้าอันนี้ก็ยังไม่มีมาให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับสเปคจอสเปคกล้องจอมีความแข็งแรงขึ้นขอบจอบางลงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมมองว่า ตัวนี้ iPhone 16 Pro กับ Pro Max เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่โอเคอาจจะขยับมาจาก iPhone รุ่นเก่าหน่อยเช่น 12 13 หรือ 14 ถ้าเกิดใช้ 15 อยู่เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อยากจะเปลี่ยนทุกปีนะก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณลองคำนวณแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนทุกปีมันคุ้มกว่าจากราคาที่มันตกตอนที่เราขายต่อเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนทุกปีไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ทุกคนรู้ว่าใช้เป็นเครื่องใหม่รุ่นใหม่ก็มาจัดสีแบบแพนนะครับก็อย่างที่บอกกันแล้วแหละว่าถ้าเกิดใครอยากจะถามอะไรเพิ่มนะครับยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้คลิปนี้ เอาตรงๆนะก็ มันเปิดตัวมันน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะขนาดนั้นแต่ว่าถามว่า Camera Control ว้าวไหมมันก็ว้าวแหละได้ใช้จริงแค่ไหนเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครอยากจะทราบลองดู full review อีกทีนะครับว่าปุ่มนี้มันมีประโยชน์จริงไหมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ